สวัสดีครับโปร ออดิโอ เอาท์เล็ท 101ครับผมวันนี้ผมมีชุดมานำเสนอครับพี่ชุดแรง 2 เท่า 22,900 บาทนี่นะผมเป็นชุดสั่นสะเทือนมากเมื่อกี้ทดสอบฟังเสียงแล้วสุดยอดมากเลยผมเรามีบริการจัดส่งฟรี 200 กิโลเมตรแรกแล้วก็ยังมีจัดส่งทั่วไทยด้วยนะพี่ชุดนี้ประกอบไปด้วยตู้ลำโพงครับผมจะเป็นตู้ sub bass 15 นิ้วครับผมตัวนี้ผมใช้เป็นดอกของ NP นะผมกำลังวัตต์อยู่ที่ 400 วัตต์ครับผมแล้วตู้เสียงกลางตัวนี้เป็นตู้ลำโพงสำเร็จรูปจากโรงงานของ NP ครับผมเป็นตู้ 12 นิ้วครับผมตู้ตัวนี้กำลังวัตต์ power 400 วัตต์เหมือนกันนะผมตัวนี้เราประกอบไปด้วย power amp PA 600 ตัวนี้ของ NTS นะผมตัวนี้อยู่ channel ละ 300 วัตต์ RMF นะครับผมตัวนี้ผมใช้ขับ sub bass แล้วตัวที่2นะครับผมเป็นตัวนี้ครับผม PA 400 ของ NTS เหมือนกันนะครับผมตัวนี้ channel ละ 300 วัตต์ครับผมตัวนี้ผมขับเสียงกลางแหลมนะครับผมหรือว่าตู้ 12 นิ้ว NP นะครับผมแล้วก็ถัดมาจะเป็นของ My NPE 223 ตัวนี้เขาเรียกว่า crossover ครับผมตัวนี้เสียงใสมากเสียงดีมากครับผมแล้วก็ประกอบไปด้วยตู้ rack นะครับพี่ขนาด 8U ครับผมตัวนี้ 1 ใบสีดำสวยงามยังไม่พอครับตัวนี้คือขาดไม่ได้เลย mix TADA Fancy 6 เอฟเฟกดีเสียงไพเราะ USB ได้บลูทูธได้ครบหลากหลายเลยครับพี่ตัวนี้สุดยอดมากครับผมตัวนี้คือปัจจัยสำคัญหรือว่าหัวใจสำคัญของชุดตัวนี้เลยครับผมมาเรามาลองฟังเสียงทดสอบเสียงดูครับพี่
เมื่อมองดูดวงดาวฉันมองเห็นเธอสุขสกาวสองแสงเรืองรองนั้นแล้วใจ เธอเหมือนดวงดาวส่องแสง วันดีคืนดีเธอหายลับไปจากดวงตาฉัน มองไม่เห็นดวงใจเธอนั้น เธอเหมือนดวงดาวที่คอยนี้ ห่าง
ชุดแรง 2 เท่าครับผม 22,900 บาทครับผมชุดนี้เขาเรียกว่าชุดเซต2x2 นะพี่เป็น sub bass 15 นิ้ว 2 ใบเสียงกลางแหลมเป็น 12 นิ้วอีก 2 ใบครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจชุดนี้นะผมชุดเซต 22,900 บาทเป็นชุดแรง 2 เท่าครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะผมเพื่อเป็นกำลังใจของทีมงานนะผมสำหรับวันนี้ Hippo Audio Outlet 101ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ